สวัสดีค่ะทุกทุกท่านคะยินดีต้อนรับเข้าสู่คุณแม่แชร์ข่าวแชร์ดวงสำหรับ เอฟ ซี ท่านใดนะคะที่เข้ามารับฟังคลิปเป็นครั้งแรกฝากกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กับคุณแม่แชร์ข่าวแชร์ดวงด้วยนะคะและหากท่านชอบคลิปนี้ก็ฝากกดแชร์เพื่อเป็นอีกหนึ่งกำลังแรงใจให้กับคุณแม่แชร์ข่าวแชร์ดวงด้วยค่ะ สำหรับคลิปนี้นะคะชาวราศีกรกฎท่านสามารถดูได้ทั้งลัคนาและราศีเกิดค่ะชาวราศีกรกฎทุกท่านคะในช่วงวันที่ สิบถึงยี่สิบ กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด การงานและการเงินของท่านเป็นยังไงบ้าง ท่านจะมีโชคมีลาภหรือไม่ในรอบสัปดาห์นี้มารับฟังกันได้เลยนะคะ สิ่งหนึ่งที่จะเกิดขึ้นกับชาวราศีกรกฎในเรื่องของการทำงานนะคะเป็นช่วงที่ท่านจะมีคนคอยช่วยเหลือดีค่ะมีผู้หลักผู้ใหญ่คอยให้การสนับสนุนคอยช่วยเหลือในวันที่ท่านมีปัญหาแม้แต่ตัวท่านเองนะคะเอ่ยปากขอความช่วยเหลือจากคนที่ท่านรักและเคารพก็จะประสบความสำเร็จด้วยเช่นเดียวกันค่ะการทำงานเป็นช่วงที่ท่านจะมีการ จบจากโปรเจกต์เก่าได้ริเริ่มทำโปรเจกต์ใหม่หรือไม่ก็ตำแหน่งหน้าที่การงานภาระหน้าที่ความรับผิดชอบด้านการงานของท่านอาจจะมีการขยับปรับเปลี่ยน งานของชาวราศีกรกฎในช่วง สิบถึง ยี่สิบถึงสามสิบ กันยายนจะไม่นิ่งโดยเฉพาะท่านใดที่ทำงานประจำ นะคะงานของท่านนั้นจะมีการปรับเปลี่ยนหรือว่าเปลี่ยนแปลงบางสิ่งบางอย่างข้อดีก็คือว่าท่านจะได้รับโอกาสดีๆจากผู้หลักผู้ใหญ่ ผลงานดี การทำงานของท่านยังคง ออกมาดีผู้หลักผู้ใหญ่ชื่นชมผลงานเด่นมีความเจริญก้าวหน้าบางท่านนะคะ งานใหม่ๆที่เกิดขึ้นมีโอกาสได้รับผิดชอบงานหรือว่าโครงการโครงงานใหญ่ๆเลยทีเดียวค่ะแต่ว่าสิ่งหนึ่งที่ท่านจะได้สัมผัสอย่างแน่นอนก็คือว่า จะมีเรื่อง ที่ทำให้ท่านมีความรู้สึกอึดอัดใจบางท่านถึงขั้นที่ว่าเบื่อหน่ายการทำงานกันเลยทีเดียวพยายามหาเวลารีแลกซ์ผ่อนคลายบ้างนะคะเพราะว่าการทำงานของท่านนั้นยังคงมีเรื่องอึดอัดใจมีคนทำให้ท่านลำบากใจอยู่บ้างและต่อมาให้ท่านระมัดระวังอย่าเชื่อใจคนง่ายระวังคนในที่ทำงานหรือสายงานที่ท่านทำ จะทำให้ท่านเสียความรู้สึกหรือไม่ก็ทำให้งานของท่านผิดพลาดเสียหายหรือมีใครบางคนจ้องจับผิดจ้องที่จะหาเรื่องท่านอยู่การทำงานของท่านจะต้องละเอียดรอบคอบและรัดกุมอย่าชี้ช่องโหว่อย่าอย่าเปิดช่องโหว่ให้เขานั้นสามารถกลั่นแกล้งท่านได้นะคะเพราะว่าท่านเป็นคนที่มีผู้หลักผู้ใหญ่คอยช่วยเหลือดีจึงตกเป็นเป้าหมายของคนที่ไม่ชอบหน้าท่านอะไรก็ตามที่เขาจะกลั่นแกล้งท่านได้เขาก็พร้อมที่จะทำ ระวังศัตรูให้มากๆอย่าไว้ใจเขามากนะคะในในช่วงสัปดาห์นี้ฝีมือการทำงานของท่านยังคงเป็นไปในทิศทางที่ดีงานมีปัญหาแต่ท่านจะแก้ไขได้แต่สิ่งหนึ่งที่ท่านนั้นจะได้ประสบพบเจอก็คือว่ามักจะมีคนทำให้ท่านนั้นรู้สึกเบื่อหน่าย เซ็งนะคะหรือไม่ก็ช่วงนี้ท่านเป็นคนที่อาจจะ แอบคิดมากในบางวันบางครั้งไม่ได้คิดเรื่องงานนะคะเพราะว่างานที่ท่านรับผิดชอบถือว่าท่านทำได้ดีผลงานออกมาดี ผู้หลักผู้ใหญ่ชื่นชมมีคนเข้ามาให้โอกาสท่านด้านการงาน จบจากงานเก่าได้ริเริ่มทำอะไรใหม่ๆแต่สิ่งที่จะเกิดขึ้นกับท่านในบางวันก็คือว่าเป็นคนที่แอบคิดมากแอบน้อยใจบางสิ่งบางอย่างอาจจะน้อยใจหัวหน้าผู้หลักผู้ใหญ่หรือไม่ก็อาจจะมีความคิดว่าเอ๊ะทำไมคนนี้จ้องจ้องที่จะกลั่นแกล้งท่านทั้งๆที่ท่านไม่ได้ทำอะไรให้เขาฉะนั้นอย่าไว้ใจคนมากไม่ต้องคิดมาก ไม่ต้องกดดันตัวเองทำงานให้เต็มที่พูดให้น้อยลงนะคะเพราะว่าชาวลัคนาราศีกรกฎชาวราศีกรกฎท่านเป็นคนที่ปากกับใจตรงกันอาจจะเป็นเพราะสิ่งนี้ก็ได้ที่ทำให้ท่านนั้นมักจะเจอคนที่ไม่ชอบหน้าคอยกลั่นแกล้งรังแกนะคะและผู้หลักผู้ใหญ่เองก็คอยให้การสนับสนุนช่วยเหลือมีคนอุปถัมภ์ค้ำชูนะคะท่านเป็นคนที่ค่อนข้างที่จะดีหลายเรื่องในช่วง ยี่สิบถึงสามสิบ กันยายนนี้ทำงานให้เต็มที่ อย่าประมาท อย่า อย่าให้มีช่องโหว่ ให้ใครกลั่นแกล้งท่านได้ก็พอค่ะในเรื่องของการเงิน การเงินของชาวลัคนาราชาวราศีกรกฎนะคะลัคนาราศีกรกฎนี่แหละชาวราศีกรกฎท่านจะต้องบริหารเงินให้ดีๆนะคะเพราะว่า ช่วงนี้ต้องขอเรียนตามตรงว่าค่าใช้จ่ายของท่านนั้นค่อนข้างที่จะเยอะ ระวังจะหมุนเงินไม่ทันจะมีรายจ่ายที่ท่านคาดไม่ถึงเข้ามาท่านใดที่เป็นเสาหลักของครอบครัวเป็นคนท่านเป็นคนหาแต่มีหลายคนช่วยใช้ ท่านจะต้องบริหารจัดการเงินให้ดีๆนะคะอย่าประมาทการใช้จ่ายเด็ดขาดเพราะมันจะมีรายจ่ายที่ท่านคาดไม่ถึงเข้ามามีดวงเสียเงินโดยที่ท่านไม่คิดว่าจะเสียด้วย ระมัดระวังการช่วยเหลือคนอื่นที่ต้องเตือนเช่นนี้ก็เพราะว่า ชาวราศีกรกฎท่านเป็นคนที่จิตใจอ่อนโยนชอบช่วยเหลือผู้อื่นจะมีคน นะคะเข้ามาขอความช่วยเหลือจากพระจากท่าน ในเรื่องเงินเงินทองทองหรือ ช่วงนี้ ถ้ามีใครก็ตามมาชักชวนท่านนำเงินไปลงทุนในรูปแบบใดก็ตาม ถ้าไม่มีความมั่นใจอย่าลงทุนไม่มีความรู้อย่าลงทุนอย่าเป็นคนที่ใจอ่อนขี้สงสารไม่เหมาะที่จะให้คนอื่นกู้ยืมเงินเพราะเขาจะไม่คืนเงินหรือคืนก็คืนไม่ครบและท่านเป็นคนที่ไม่ค่อยชอบทวงเงินคนอื่นทั้งๆที่เป็นเงินที่เขาหยิบยืมท่านไปนะคะและต่อมาระวังถูกหลอกยืมเงินนะเขาอาจจะมาพูดเศร้าๆตีหน้าเศร้าเล่าความเท็จมารู้ทีหลังอ้าวเขาไม่ได้ลำบากเขาไม่ได้เดือดร้อนในสิ่งที่เขาพูดเขายังมีกินมีใช้แต่มาหลอกยืมเงินท่านเฉยเลยมันจะมีคนทำให้ท่านเสียความรู้สึกเสียใจเรื่องเงินเงินทองทองระวังการโอนเงินระวังถูกมิจฉาชีพหลอกลวงระวังการช่วยเหลือคนอื่นเรื่องเงินเงินทองทอง ค่าใช้จ่าย ในครอบครัวค่าใช้จ่ายส่วนตัวของท่านถ้าท่านวางแผนการใช้เงินดีๆก็ถือว่าท่านนั้นบริหารจัดการเงินได้ดีนะคะเพราะว่าช่วงนี้โดยเฉพาะท่านใดที่เป็นพ่อค้าแม่ขายท่านใดที่การเงินเป็นเงินหมุนท่านยังหมุนเงินได้หมุนเงินคล่องเพราะหนึ่งท่านจะมีรายรับพิเศษ จากงานพิเศษหลายท่านนะคะจะมีรายรับมากกว่าหนึ่งช่องทาง มีดวงได้เงินพิเศษถ้าท่านคาดหวังเงินจากส่วนใดมีโอกาสได้เงินนั้นมาโอกาสสูงมากที่ท่านจะได้เงินนั้นมานะคะบางท่านจะมีจะค้นพบช่องทางใหม่ๆด้านการทำงานหาเงินเพิ่มมีโอกาสได้เงินพิเศษจากการที่มีคนหยิบยื่น เงิน ช่วยเหลือ ด้านการเงินนะคะมีคนให้เงินด้วยเสน่หาด้วยนะ ขึ้นอยู่กับว่าท่านจะรับหรือไม่รับเท่านั้นเองเพราะว่าชาวราศีกรกฎเป็นคนที่ไม่ค่อยชอบขอความช่วยเหลือไม่ค่อยชอบพึ่งพาคนอื่นนะคะ โดยภาพรวมยังหมุนเงินได้หมุนเงินคล่องแต่อย่าประมาทด้านการช่วยเหลือคนอื่นระวังโดนมิจฉาชีพหลอกลวงระวังการให้คนอื่นกู้ยืมเงินถ้าท่านตั้งใจที่จะขอผ่อนผันหนี้สินจะสำเร็จนะคะอาจจะพูดเยอะหน่อยแต่สุดท้ายแล้วจะสำเร็จค่ะถ้าท่านกำลังตั้งใจที่จะพูดคุยผลประโยชน์เรื่องเงินเงินทองทอง วางแผนการพูดคุยให้ดีๆเตรียมคำพูดล่วงหน้า อาจจะมีปัญหาอยู่บ้างพูดคุยเยอะหน่อยใช้เวลาในการพูดคุยนิดนึง ท่านอาจจะเกิดความไม่มั่นใจแต่ถ้าท่านเตรียมตัวดีสุดท้ายแล้วท่านจะประสบความสำเร็จนะคะแก้ไขกับปัญหาด้านการเงินได้โดยภาพรวม ยี่สิบถึงสามสิบ กันยายนนี้ชาวราศีกรกฎท่านจะมีโชคลาภด้านการงานการเงินนะคะยังคงหมุนเงินได้มีดวงได้เงินพิเศษแต่จะมาจากงานมาจากการลงมือทำไม่เหมาะแก่การเสี่ยงโชคเสี่ยงดวงไม่เหมาะแก่การลงทุน ขออวยพรให้ชาวราศีกรกฎทุกท่านเฮงเฮงปังปังหยิบจับอะไรก็เป็นเงินเป็นทองนะคะทุกสิ่งที่เกิดขึ้นหากเป็นปัญหาขอให้ท่านแก้ไขได้ภายในพริบตาค่ะขอให้ทุกท่าน ร่ำรวยมีความสุขเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีค่ะ